ผู้จะไปโหดผู้เพียเขียวๆ ผู้
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดียามแลงๆ ถอกต่ำๆ แน่ติลูก สบายดีสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อน พบพ้อกับช่องน้องแคทอีกแล้วพี่น้อง หดสวนอีกแล้ว ไก่น้อยซอยพ่อแม่หดสวน โดย เฮ้อ เออ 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 โดย โอ้ย หิวคุ โอ้ย ผู้ลูกผู้ไปหดตัวนะ ตัวนี้อีแม่หดเลยผู้ ไปหดคุ้มบ่ทันได้หดเด้อลูกเด้อ โดย หดคุ้มอีแม่บ่ทันได้หด เออ หมากถั่วคืองามไวแท้เนาะ
ถั่วงาม
หดหมากถั่วพี่น้อง แตงโมหมากปลายมันอันนั้น ข้าวโพดย่างสองไฮ่พี่น้องก็คืออยู่ โพ
ย่างมาเบิ่งยังให้ไปปิดบ่ทันเด้อ จนมันโยดถิ่มนะ
หดสวนก่อนพี่น้อง แล้วยังสิถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะ ฮะ ฮะ บ่ลงลูก บ่ห้ามยื้อตักเอาลูกหล่ะ บ่
บ่ลงได้ บ่ลงได้
บ่ลงลูก ยื้อตักเอา
นั่น
เออ ถิ่มไว้หั่นแหละ
ให้เอื้อยเนาะ อันนี้
<coughs> เอาไปหดโลดลอย มึงกะตักเทียนใส่กันลอย เอาคู่น้อยน่ะตักใส่คู่ดำ
ลงเลย ลงเลย ดินโลดน่ะ เออ ลงโลด เออ ลงโลด
ลงแม่เพิ่นสิให้
<coughs> ขอโทษขออภัยพี่น้อง
ลงโลด ลงอาบน้ำเมื่อ
ละ ละ นั่น นั่น ลงดีมากสิ นั่น นั่น นั่น
โอ้พ่อ
ไฮ่นี่มันก็ยังบ่ออกบ่
ตักเอาโง่นะโง่นะตักเอาโง่นะ
บ่ลงไหนบ่ลงไหน เดี๋ยวมันมาไหลมาเดี๋ยวมันไหลมา
เอา
ตักไปตักหัวไป เออตักหัวตักหัว
หดลบไปลบมาลงเด้ออีลอยน่ะบ่หดไปเรียน <coughs> พอแล้ว <coughs> เออเต็มแล้ว
ไปฮอดกูบีไปฮอดกู บีไปฮอดกู บีมาใส่ให้ลอยเฮียเลย เนี่ยนี่มันยังชุ่มอยู่
มันบ่ออกแล้วตัวนี่
ของน้ำน้ำใช่
น้ำท่วมแห้ง บ่
มาห้ามอย่าเฮ็ดลูก
แล้วก็บ่ไก่ตักในกินเบิดแล้วเท่านั้น
แม่นบ่ลอย
ข้าวบักไก่โลด
บัดโตอันนี้มันก็ยังออกอยู่เนาะ
เอาเขากิ่งมาแล้วนะลอยเอ้ย เจ้าตักขี้ต้มใส่บัวมื้อนั่นเด้
บักไก่ตาไก่เฮาเฮ้ย นกไก่ บักไก่มันบ่บอก บ่แม่น เอ้า
ให้ตัวผู้มันฮดให้แม่
ยังไม่แล้ว ยังไม่แล้วท่านผู้ชมอ้าวอ้าวหมอน่ะบีอีกเลย
ยังนะยังนะนั่นนะ
บี ป้าไว้ครึ่งหนึ่งอยู่บ่
จะไปเห็นนั่นไหน
<laughs> บีกินครึ่งหนึ่งป้าไว้ครึ่งหนึ่ง
เขาบอกเอาไว้ให้เครื่องนึงบ่
เออ
แล้วน่ะถือมีดแล้วลงมานำ
หาผาเอาครึ่งหนึ่งบ่ นี่พี่น้อง ยังกับโบหลาย หน่วยบ่ใหญ่พร้อมเนาะ เพราะว่าหน่วยใหญ่นะเฮาปิดไปแล้ว ขึ้นลูกขึ้น มันสิจมน้ำตายขึ้นผู้ ไปให้นะอีพ่อผู้มาแล้วอีแม่สิเก็บเองดอกขึ้น มึงแน่อีร้อยเป็นหยังล่ะผู้ไปซอยอีร้อยแน่ไว้ ไว้ไว้ลูกขึ้นไว้ไว้ ร้อยตายบัดนี้เอา ช่วยเอื้อยนะแม่ลูก คันซุปลงหันอลีนะ เออ ขอโทษ
มา เองมา
บังหำไปเอาติลูก ไปเอาติขู่น้อยบังหำอยู่พุ่นนะบังอีแม่บอกแล้วขู่น้อยไม่น้องแน่นะหันนะ ในขางทางทงนะ ตักเอาน้ำมาให้แน่
บัวน้อย
เออ
บัวน้อย
อยากได้บัวน้อย
บัวน้อย บัวน้อย
พอหักแล้วตวน นะ มันหาวพอแห้ง
หักหลี
หดแล้วจังมาหัก
เอามาหย่องเอา
เออก็หดแล้วจังมาหัก ใส่ตวน <laughs> เขาเฮ็ดหยัง <laughs> ยุ่มยิ้มยุ่มยิ้มในสวนมะกะโพดเฮ็ดหยังอะนะ <laughs> โจรหลักมะกะโพด พี่น้องโจรหลักมะกะโพดผู้ยุ่มยิ้มยุ่มยิ้ม
มะเขือก็เป็นเหี่ยวลูกเบิด โหดมัน
บ่ได้โหดกันยังวะ
เป็นว่าสิเฮ็ดสวนเสียน
โทรได้มื้อเลย
รุ่นนี้จะจ่าย
สิโหดมื้อได้กะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ค่ำแล้วก็เมื่อ
เจ้ากูบ่โหดกูโหดแล้ว
เมื่อวานนี่ก็ว่าสิลงมาโหดไอ้ปวดหัวว่าลงเก็บมังโม่แล้วก็พากันลงเก็บมังโม่ค่ำแล้วก็แล้วไปอีก มะเขือนี่นะนี่เก็บมากินแน่ มันบ่ได้ผาดได้หึ้นใด นะมีแต่หน่วยใหญ่ๆซ้ายบ่มะเขือนี่มีแต่หน่วยใหญ่ๆ
เก็บไปกินกับอิหยังมันกินจะไปเก็บมาได้
ป้าไว้มันก็เก้ น่ะนะ อุตุอุโตนอยู่
ที่ไหนไปแล้วบ่มีก็หาเข้าเขา มีเขาเก็บแล้วบ่กิน
เพิ่นแล้วจนค่ำพี่น้องเอ้ยแขนขางครัวนี่ใส่งานบ่ได้ หยกกระทั่งน้ำก็จนบ่วิดกระพุย มันลอยแห้ง
เป็นเสีย มันมาที่ใจบ่ หึ เอา
ล่าสุดบัวออก <laughs> ล่าสุดบัวออก บุญเอาไปโหดทางพอ
เรียกรถเทนี่แหละก่อน ฉันสู่กูจะตายไปเลย